ชยาสนาคตาโพธาเชตวามารังสวานังจตุสัจจสัพพังรัสังเยปิเวงสุนราสภาตานังกราทยโยโพธาัตเทเวสตินายกาสะเพปเทติตตาไมหังมาตะแกเต โมเนสารสิเสปเตติโตไมหังโกทธรรมโมทวิโลจเนสังโกปเตติโตไมหังโอเรสาภคุณากโรหะทะเยเมอนุรุตตสารีปโต จะทาเกนเนกอนทานยอเป็นทิพาคาดสามเองบอกคาลาโดจะวามักแยทาเขนเนสวันเนไมหางอาสงานันธารมุโรกาสปอจามหานาม อุภาสงวามาสตะแกแกสันเตเดนทภาคาสเมงสุริยวัปปังคารในเสนนรสิริสามปานนสอพิตรมนในกงขวโกมารกาสโกเถรามาเฮเสเจตวาตะโกสไมหังวั

chít tạc chít náo sao và cá e, ếch tê sếp tí mahatê ra chít tạu an ra sao chả lãn tạc xí rá vô ตังโซนตกกลางทัาฉากคังบาจชโตอาสิวางแมอังคนเลยมาลกลางคานทมบาระเรตันจะอาตานาติยโสตกังอากาเสชะธนาอาสิเสสาปาการะสันเทตตาชินานานาวรสังยุตตาสตา

เอตาเลสัทธาปาเลนโตมงสาเพแตมหาปุริสาสภาเอเจวมันตอโสทตอุราโคชินานุภาเวนะเจตุปาทโวทามานุภาเวนะเจตาริสังโคสังฆานุภาเว चितान्तराय साध मानो भावपाल